ฮูราฮูราฮูเฮ้ยเอาว่ะเซิร์ฟเปิดวันแรก นี่เพิ่งเข้าได้เลยนะเนี่ยคนอย่างแน่นคนอย่างแน่นหนาหนาแน่นเราเลือกเป็นผู้ชายผู้หญิงก็ได้ใช่ไหมเอาเป็นผู้ชายเหมือนเก่าเหมือนเก่าเลยดีละนี่บอกเลยว่ายังไม่เคยเล่น Ragnarok สักภาคหรือสักครั้งเลยนะครับผมถือว่านี่เป็นครั้งแรกของผมเลยโอเค ให้เราทำอะไรให้แต่ตรงนี้เหรอเดินมาหาเจ๊คนนี้ โอเคก็กดข้ามๆเลยแล้วกันเหมือนเดิมเดินได้แล้วว้าว นี่มันโลกแห่งการเดินทางสินะ ว่าจะตั้งค่าตรงไหนเนี่ยอยากลองดูพวก กราฟิกอะมันมีไหมเอาแบบระดับสูงภาพชัด เอาแบบภาพชัดไปเลย อย่างพี่เนี่ยมันไม่ต้องเอานั่นหรอกหกสิบเฟรมด้วยเข้าใจไหมเออมันลื่นๆหน่อยมันจะได้ดูแบบโอเค ไป นี่เขาให้ทำอะไรเนี่ย ข้อมูลอวตารเหรอ ตึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สัดส่วนก็มีว่ะเฮ้ย ปั๊มเลยลงทะเบียนสวัสดีครับผมคือนักเดินทางคนใหม่ ในโลกอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้อะไรวะเนี่ย ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วข้อมูลส่วนตัวถูกต้องตุ๊ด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  เฮ้ยทำไมผู้คนคนนี้เขามันแน่นกันจังวะ ถ่ายรูปหน่อยเร็วทุกคนเอาหนึ่งสองสามยิ้มแชะเรียบร้อย โอเคสามารถแชร์ได้ ยังงงๆอยู่นะทุกคนคือใครมีความรู้ก็บอกกันได้เอาวะ ไปล่าบอสแล้วเปล่าวะเนี่ยล่าบอสมะไม่รู้ไปก่อน วิ่งตามเข้าไปเขาให้ไปไหนก็ไป <laughs> คนอย่างเยอะดูสิ พระเจ้าช่วยมันหนาแน่นเกินไปแล้ว ได้เวลขึ้นแล้วครับขอบคุณครับโอเค ตอนนี้น่าจะยังไม่ให้ทำอะไรนี่เนี่ยให้แบบว่าเดินเล่นหรือเปล่าทำนู่นทำนี่ เฮ้ยทำไมไอคนนี้เขาขี่กันสลามกันเต็มไปหมดเลยวะ ผมน่าจะยังไม่ปลดล็อกนะสัตว์ขี่ยังไงปลดล็อกเลเวลแปดส่วนนี้เราเลเวลแค่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีให้ up skill เหรอ นี่ไงเราเอาแบบว่าอะไรดี เอาแข็งแกร่งไว้ก่อนเราไม่ต้องแข็งแกร่งเอาเป็นลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่ สวัสดีนักผจญภัยทุกคน เฮ้ย มีชาวขี่ ขี่อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรสลามเหรอ เราต้องเดินเอาก่อนนะเรายังเป็นนักผจญภัยมือใหม่อยู่ งั้นก็ฝากตัวด้วยนะ สวัสดีโลกกว้างอุปะ อะไรวะเนี่ย มีคนวิ่งมาสลามมาเต็มเลยสลามอันดุร้าย ฮะ slow motion หญิงสาวคนนี้เขาคือใครกันนะ เฮ้ยนี่มัน king แห่งสลามนี่วะ โอ้โหสลามกำลังจะทำร้ายผู้หญิงฉันพอดีผมเป็น วัยรุ่นที่ผ่านทางมานะครับ ฮะ เดี๋ยวเจอแบบนี้แล้วก็ ไม่ได้แล้วเดี๋ยวความเป็นพระเอก ต้องเข้าไปช่วยสักหน่อยแล้ว ไหนอะ ทรี ดี คือยังไงวะ เออเอาแบบนี้ดีกว่าเอ้ยแบบนี้ดีกว่าผมชอบแบบนี้มากกว่าจัดการมันซะย่าจิ้ม จิ้มเขาเรียกว่าจิ้ม จิ้มเลย แตกเป็นไข่ซะไอ้พวกสลามใกล้ๆทั้งหลาย เย้ได้แล้วเอ้ยได้ skill มาหนึ่งอันนี่ไงล่ะ ดูไม่ออกเลยมันทำอะไรได้ <laughs> เอาอีก เบี้ยงเป็นไงล่ะไอ้หนุ่ม ตูมแตก เฮ้ยคิงมาว่ะ คิงมาครับทุกคน เราเจอบอสแล้วเราเจอบอสแล้วตอนนี้เอาไง ฟาดดิเบี้ยมเป็นไงล่ะเขาเรียกว่าเบี้ยมแบบเบี้ยมแบบเบี้ยมเอ้ยจะตายเอาพระเจ้าช่วย ใจเย็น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  มันเออลบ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 ฮูฮู กด E เป็นการล็อกเป้าใช่ไหม นี่ไงล่ะแล้วก็อันนี้คืออะไร อันนี้นี่แกล้งตายเหรอ เอามาทำไมวะเนี่ยอ๋อแกล้งตาย หยุดนะไอ้ monster หน้าโง่ทั้งหลาย เราคือนักผจญภัยผู้ใหม่สวัสดีผู้เก่าทั้งหลาย อาจจะต้อง ฝากตัวด้วยนะ เรา auto ได้ไหมวะเนี่ย auto ได้อยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวก่อน ขอทำ quest ไปเรื่อยๆก่อนตายไปครับนักผจญภัยทุกคนเฮ้ย นี่เขาเรียกว่าการรวมกลุ่มนักผจญภัยนี่หว่า มีนักผจญภัยเต็มไปหมดเลย นั่นมันไข่ ขอไข่หน่อยนะครับ อุ้ยเสียงน้ำอุ้ยเสียงน้ำทำดีว่ะ ได้ยินเสียงน้ำแบบจุ๋ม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 อ่ะ <laughs> เต็มไปหมดเลย ที่นี่อะไรบอสเหรอเนี่ย เฮ้ยเดินมาก็ไกลแล้วนะเนี่ย นี่ก็ถือว่าเหนื่อยเอาเรื่องเอ๊ะ นี่มันหินอะไรกันนะ ทำไมมันมีแสง มาแล้วสินะ นี่ฉัน ได้รับอะไรอย่างนั้นเหรอ ฟุ่มปล่อยไป เฮ้ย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  นี่มันอะไรกันนี่มันอะไรกันนี่มันอะไรกัน เฮ้ นี่ฉันทำอะไรผิดไปอย่างนั้นเหรออ้ามันจะจ้าซะเหลือเกิน ดูดเข้ามา บุ้มเฮ้ย อย่าบอกนะว่านี่สัตว์ขี่ โอ้ปะ ไอ้นี่มันขี่เป็น เอาละฉันขอขี่นายด้วยได้ไหมพ่อหนุ่ม โอเคส่งมอบ เย้เราเป็นสมาคมขี่สลามด้วยกันแล้วอันนี้มันสลามหรือเปล่าวะมันเป็นตัวอย่างเงี้ย ไม่มั่นใจเหมือนกันแฮะ แต่ตอนนี้ผมขี่ได้ขอขึ้นรถไฟหน่อยนะครับเฮ้ย อย่างนี้ต้องถ่ายรูปเล่นสักหน่อยแล้ว เอ้ยนั่งกับสาวด้วยแม่ฉันเป็นกัปตันแล้วสินะ แชปโอ้โหไอ้นี่มันหล่อเอาเรื่องว่ะเฮ้ย ถึงแล้วเหรอ โอเคถึงแล้วไปกันต่อเลย ถ้าอ่านในเรื่องน่าจะดีนะแต่ว่าขี้เกียจอ่านว่ะ <laughs> ยาวเกิน นี่ไงสาวคนนี้ไงที่เราช่วยไว้นี่เธอเธอ เป็นไรไหมไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยไอ้พ่อหนุ่มกวางนั่นใครน่ะ นี่ไงเด็กๆ ไปรายงานตัวที่อันนี้นะ อะคาเดมี่นะ เฮ้ย นี่เราจะออกเรือกันแล้วเหรอ เอาว่ะ เตรียมตัวพร้อมหรือยัง รออีกแป๊บนึงแล้วกัน ข้ายังไม่พร้อมตอนนี้อ้าว <laughs> บังคับไปเลยเหรอ ออกเรือแล้ว ออกเรือสู่แกนไลน์ว่ะ <laughs> ฮ่า เธอคงจะชอบสินะ ดูทะเลสิ มันสวยมากเลยวู้ฮู้ เฮ้ย ไอปลานี่ทำไมมันมีปีกวะเนี่ย Holy fucking shit man นี่แกจะเอากันไปใหญ่แล้ว เฮ้ย มีคนดูหนึ่งคน สวัสดีครับ โอเค ดูดิ มันมีนกด้วยครับ เกมนี้มันมีนกด้วย ไอ้เหี้ย เกมไหนก็มีนกปะวะ <laughs> ก็เรียกว่านกสวย เอ้ย นี่มันเมืองใหม่เหรอเนี่ย เมืองใหม่มาแล้ว เปิดเมืองใหม่แล้วครับทุกคน เอาว่ะ Ragnarok เอ่อ Ragnarok Next Generation นะ วันแรกเป็นการเปิดเซิร์ฟ ในมือถือด้วย ถือว่าแจ่มแมวแจ่มจัน bye bye นะกัปตัน แล้วเจอกันใหม่ เอาละไอ้หนุ่ม แล้วเจอกัน วู้ฮู้ อะไรวะ คนมาอออะไรตรงนี้วะเนี่ย อ๋อ quest ยังไม่สามารถดำเนินอัตโนมัติได้ คือต้องรอก่อนอย่างนั้นเหรอ คนมันเยอะเกินไปเปล่า <laughs> คนมันเยอะเกินไป โอเค เป็นเหมือนโบสถ์เลยฮะ ในนี้เนี่ย เอาว่าทุกคนมันอย่างสุดจัด นี่ไง ได้เลือกแล้ว Holy shit man อันนี้ fighter ว่ะ เฮ้ย fighter นี่มันเป็น เป็นอาชีพที่ผมชอบจัด อันนี้คืออะไรเนี่ย เป็นเหมือนเออเวทหรือเปล่าวะ เป็นพวก mage อะไรเนี้ย โอเค ส่วนนี้เป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย อันนี้ก็เท่ wizard พระเจ้าช่วย อ๋อ นี่นักบวชนะ priest assassin ว่ะ อุปะ อันนี้ archer แน่นอน อันนี้คืออะไรเนี่ย ค้อนเหรอ เฮ้ย อันนี้เท่ว่ะ เฮ้ยนี่เท่ อันนี้เท่อยู่นะ ดูดิ แรงด้วย ทดสอบได้เหรอ เออเออไหนไหนไหนขอทดสอบหน่อยครับ ค้อนเหรอ ตีบึ้ม เฮ้ย ค้อนก็เจ๋งดีนะเนี่ย แล้วทำไมผมมีไอ้ <laughs> ทำไม ทำไมมันมีไอ้นี่อยู่ข้างหลังด้วยวะเขาเรียกอะไรเนี่ย ไอ้รถเข็นเนี่ย มาครับ ผมอยากฝึกฝนคลาสของผมให้เจ๋มจัน เฮ้ย อันนี้คืออะไร คือต้องสู้เหรอ เออ ผมยัง โปรดประทานพรแก่เจ้า ขอให้เจ้าได้เป็นเทพเจ้ามังกรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่น่าจะใช่ ขอให้เจ้าใช้พลังนี้ โอ้โห รู้สึก มีพลังเต็มเปี่ยมเออล้น <laughs> ผม กลายเป็น เย้ ชุดไม้ ในสุดแล้วก็เป็น assassin แล้วสินะ เดี๋ยวเดี๋ยว คือกูคาดอะไรไปเนี่ย เดี๋ยวขอดูใหม่ ยังไง wizard ผมเป็น wizard จริงด้วย เย้ ดูเท่แล้ว ก็ถือว่าเพลินดีนะเนี่ย เอาจริง ทำไมผมเวลขึ้นเรื่อยๆเลยวะเนี่ย ฉัน โอ้มีนักผจญภัยเต็มไปหมดเลย เฮ้ย นี่ไง เพื่อนเรา เฮ้ย สวัสดี
Finally become a sword.
ฉันกลายเป็น sword <laughs> swordsman เป็นนักดาบอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าฉันน่ะเลือกสายเวทแล้ว
Different from before.
<laughs> <laughs> นี่ไงไอ้พวกหญ้าพวกแก เสร็จฉันละ เก็บของเก็บของด้วย เก็บยังไงวะเนี่ย บุ้มขี้แตก ฟาร์มตรงนี้แหละเรา มีคนฟาร์มเยอะ แต่ยังไอ้พวกหญ้าไอ้พวกแก ตายไปซะ พวกไก่ไก่ทั้งหลาย เฮ้อตั้ม <laughs> damage อย่างเอา เสียงสายน้ำเนี่ยมันช่างไพเราะจริงๆ เดี๋ยวนะ เออชุดเนี่ยคือ อ๋อนี่ตู้เสื้อผ้าเหรอ โอเค นี่ก็ถือว่าแจ่มอยู่นะ ไปครับ ตกปลาเหรอ เฮ้ย ระบบตกปลาเปิดแล้ว เปี้ยง ได้แล้วหนึ่งตัว โอ้ เมืองที่กว้างใหญ่ไพศาลว่ะ Holy fucking shit man นี่ฉัน มาเจอเมืองใหม่แล้วอย่างนั้นเหรอ เดินทางมาตั้งไกลนะ นี่ก็เหนื่อยพอสมควร โอเค บททดสอบแรกของพระเจ้ามาถึงแล้ว เรือเหาะจะไม่หยุดอยู่ พวกเจ้าต้องกระโดดลงไป อ้าว ได้เลยครับ โอ้โห ได้เวลาพิสูจน์ความกล้าหาญแล้ว เอาละกระโดดเลย โอ้ my god โอ้ my god man ไปแล้วบุรุษคนแรก เอ้ย คือว่าผมกลัวความสูงอะครับ ไปแล้วนะ เอาแล้วเหลือเราสินะ ทำไมเจ้าถึงยังไม่กระโดดล่ะ เออ คือว่าผมเออไม่ค่อยสันทัดกับความโดดลงไปเออ อย่าทำกู holy shit man what the fuck เอาแบบนี้เลยเหรอ นี่มันรุนแรงเหลือเกิน <laughs> ดีนะมีล่มกัน ไม่นั้นแล้วก็ตายแน่ๆ ว่าไงเด็กๆ คือว่า เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอจะพาฉันไปไหนเนี่ย โอเค เฮ้ย มีคนยืนอยู่ตรงนั้นอย่างนั้นเหรอ แม่สาวคนสวยคนนี้เขาใครกันนะ ได้เวลาฟาร์ม ถ้าไม่ตาย พลังเพลิงไฟพิฆาตโลกัน <laughs> อย่างเอา โอ้โห นี่ไงไฟฟ้ามาแล้ว อย่า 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 แกห้ามมา เพื่อนห้ามรัดเราสิ เราจอง โอ้ยบ้าเอ้ยจองแล้ว ไปที่อื่นก็ได้ปะ เวยเอ้ยตัวนี้ อ๋อนี่มันเป็นพวกทหารนี่หว่า ไอ้ทหาร อย่าลาดฉันนะ ฉันจะเก็บไอ้นกตัวนี้ก่อนเปี้ยงเรียบร้อยแตก เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขึ้นไอ้พวกนี้ดูสักครั้งหนึ่งดิ มันเป็นยังไงวะ อยากดู เฮ้ยผ่อนคลาย เฮ้ย จะว่าไปแล้วหมวกกูก็สวยดีเหมือนกันนี่หว่า โอเค ไม่ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปได้ ฮะ นี่ฉัน มาที่หลุมศพแล้ว เฮ้ย นี่มัน ศัตรูตัวใหม่ของฉันอย่างนั้นเหรอ อย่าเศร้าใจไปเลยเนาะ ได้โปรดช่วยข้าด้วย อ้าวปลุก ปลุกขึ้นมาแล้วก็แล้วก็โดนเองเดี๋ยวฉันช่วยเอง ไม่ต้องห่วงนะ พระเอก มาแล้ว ผมคือไรเดอร์ที่ผ่านทางมา รับไปซะพลังไฟ นี่ไงล่ะ เขาเรียกว่าแตกแบบขี้เลย แตกกระจุยกระจายเออเสร็จแล้ว วันนี้เราก็เวลยี่สิบแล้วนะครับทุกคน ยังไง เดี๋ยวผมจะกลับมาอีกในวันหลังนะ เสาร์อาทิตย์นี้น่าจะไม่ได้ stream นะทุกคนเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยจะลงเป็นคลิปแทน อาจจะตัดเป็นไฮไลท์ลงให้ดู หรือยังไงอ้าวพนุ่มอย่าเข้ากล้องเหรอสวัสดี ยังไงก็เจอกันใหม่ใน stream หน้านะน่าจะวันจันทร์นู่นแหละ เสาร์อาทิตย์นี้ก็ดูเรเดสแล้วก็ ไอเกมที่ผมตัดไว้กันนะน่าจะเป็น Division ยังไงก็เจอกันใหม่ครับ ไป